นี่ครับ แกงปูของแม่ครับ แม่ใส่อะไรไปเมื่อกี้ ออมเนาะ
ต้นหอม
ต้นหอม
กะเพรา
ต้นหอมกะเพรา
แล้วก็ งอมเฉย
เออออมยี่ห้อไอ้วะพริก
แยง
เออผักขะแยง ผักขะแยงผักขะแยง อ่าแม่ให้ชิมหน่อย
เออน้องให้เตี้ยคงตับเปลี่ยน เจ้ามงเกียนตะเปิล
จูจูเฮ้ย
ในโลกมันไป
ดับดับไม้ดิดับไม้ดิ ใส่ลายแซ่บลายเออนี่นัวพอดี อืม ชิมนะ
แม่นแม่นเต้หัวกว่าเขา เออตะโกเออ ตะโกเยอะเอ้ย
<laughs>
มีแต่เปียกกระดาษเหรอ บอกอย่ายุ่ง อันนู้นไปคุยเลย จานพ่อบาลักรถนั่ง
เจ้าเฮ้ยคลาสสิกเหรอ
อ่ะอุ้ย โอ้
ใส่อะไรก็อร่อยหมบงานเลยเนาะ สดสดเนาะจับไม่ไงไม่รู้ไม่มีอะไรสดกว่านี้อีกแล้วแต่เจ้า
รถจากนา
<laughs> จับเมื่อกี้ทำเมื่อกี้อร่อยเลยตอนนี้ทันที อืมแซ่บหลาย
เราก็หวานเลย
นี่แหละครับบ้านเราครับชาวไร่ครับทำงานไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงครับพักประมาณสี่ชั่วโมงครึ่งแล้ว <laughs> ตากันลังเลยเจ้าเอ้ย
อื้อหือ อะไรนะ
ไป ถือว่าจบกระบวนการแล้วตั้งแต่หาเอามาทำแล้วก็มานั่งกินแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนเนอะ เจอกันคลิปหน้า รอดูว่าต่อไปจะได้อะไรเป็นวัตถุดิบ อาจจะได้อนาคอนด้าหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ